สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องป้องป้ายเบิร์ดจะผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้อ่าคนขี้ดื้อก็ได้มาเล่นอยู่ที่ถนนเยาวราชเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้คนขี้ดื้อสิได้พาพี่พาน้องย่างเล่นถนนเยาวราชเนาะ ก็ เบิ่งภาพโดยรอบเนาะคนขี้ดื้อก็ อ่าอธิบายบ่ถูกเนาะเพราะว่ายังบ่เคยมา ก็ ให้ภาพบรรยายเนาะทุกคน นี่ก็คืออ่า ห้างหรือหยังสักอย่างนี่แหละก็นักท่องเที่ยวหลายหลายเด้ เพิ่นมา เดินเล่นมาซื้อนู่นนี่นั่นเนาะ อ๋อทุกคนเบิ่ง รถอ่า สามล้อ หรือว่ารถตุกๆ เพิ่นคือเฮ็ดงามแท้วะ โอ้ เท่มากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่า ข้างๆริมฟุตบาทก็จะมีร้านค้าร้านขายเนาะ ร้านค้าร้านขายที่เพิ่นอ่า ขาย แนวอยู่แนวกิน โอ้จุดไฮไลท์ของอ่าเยาวราชก็คือมักอ่ารถตุกๆนี่แหละทุกคน รถตุกๆรถตุกๆ มีตั้งแต่ห้านอ่า ป้ายเพิ่นเป็นสีเหลืองๆแดงๆเนาะ อือหือ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาหลายเนาะอาจจะมีทั้งชาวไทยชาวจีนหรือเปล่า เบิ่งฝรั่งวู้ เมนูอะไรเนี่ยทุกคน คือเมนูหยังวะ ผัดเส้นหมี่วะ โอ้ถือว่าคึกคืนหลายเนาะการท่องเที่ยวของอ่า ประเทศไทย โอ้โห คึกคืนมากเลย รถตุ๊กๆนี่แหละรถตุ๊กๆคนขี้ดื้อเอิ้นรถตุ๊กๆแต่ทางอื่นรถสามล้อหรือเปล่าเนาะ เอ่อส่วนภาค อ่าพังเบื้องนั้นเนาะถนนหนทางหมู่นั้นก็จะมีร้านค้าร้านขายเพิ่น เต็ม ทางเบื้องนี่สิ สิอ่า นักท่องเที่ยวสิหลายกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นสิมีอ่า อันนี้กั้นเลยเด้ ราวกั้นให้ ให้คนเดินโดยตรงเลยเนาะ อ๋อ ร้านขายปลาหมึกขายอิหยังต่างๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน เบิ่งว่าตามๆกับคนขี้ดื้อไปเลย ถ้ากลางเว็นคนขี้ดื้อคิดว่า เพิ่นน่าจะจะรื้อออกเนาะ ราวนี่เนาะ รื้อออกเพราะว่ารถอาจสิแล่นสัญจรหลายเนาะ แต่ถ้ากลางคืนเพิ่นสิเอามากั้น กั้นเพื่อที่จะให้ คนเดินหรือว่านักท่องเที่ยวเดิน อยู่พังน่ะก็โอ้เต็มเลยเด้ นี่ ร้านขายทอง ห้างทองใบ โอ้พ่อใหญ่เราขายหยังเนาะ โอ้มันสิกั้นเลยเด้ เหมาะกับการมาย่างเล่นหรือว่าเดินเล่นกลางค่ำกลางคืนเนาะ เพิ่นกั้นนี่อ่าให้มาย่างเล่นแต่ว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดให้การจราจร อ่าติดเนาะ รถติดเลย ข้อดีก็คือแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเนาะทุกคนตามคนขี้ดื้อเข้าใจนะ กระตุ้นเศรษฐกิจอ่า ให้การท่องเที่ยวคึกคืน อ๋อ โอ้ยรอคิวถึงขั้นรอคิวเลยเด้นี่ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนี่ ถึงขั้นรอ รอคิวเลยถือว่าขายดีมากๆเลย เนาะ สิมีอ่า เพิ่นสิมีอ่าพนักงานเพิ่น มาจดรายชื่อเลย ว่าไผได้คิวอันใดเนาะ โอ้ ใครบ่เคยมาก็แนะนำเนาะ มาย่างเล่นมาลองเบิ่งเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนเลย
És com el Mundial. Va veure la inauguració del Mundial. Que va dir, mira, és un mono.
ครั้งแรกเด้อทุกคนกี่เดือเคยมาเนี่ย ก็เลยบ่จักว่าสิอธิบายจังใดดีจังใดดีเนาะทุกคน มาโท นี่ นี่เป็นอ่าวันเสาร์เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวแห้งสิหลาย ขายยังน้อ ขายยังน้อแม่ค้า ห้องแห้งแท้ เพิ่นว่าตึกยังน้อทุกคนโหบ่นี่ คือเปิดไพ่ไปมาไปมาคักแท้ มันเดินตึกยังวะ โอ้ คนเยอะจริงๆ ข้างๆนี่ก็จะเป็นห้าน ขายยังเนาะ เยาวราช ผูแต่เยาวราช มาหัวหน้าเสือเลย การท่องเที่ยวประเทศไทย ป้าทุกคนยาวได้เนี่ยประมาณ คิดว่าน่าจะเป็นกิโลเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นกิโลเลยแบบเพิ่นอ่า
ท่านโชคดีร่ำรวย
กัน
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
เพิ่นกั้นให้เป็นทางเดินเนาะ ตามถนนเยาวราชเนาะ นี่คือถนนเยาวราช อ๋อเพิ่นขายยังวะ บางจากไส้เค็มไส้หวาน
เอาละครับชิมได้ครับอร่อยครับ
โอ้ มาถึงนี่เพิ่นสิอันนั้นเนาะ เพิ่นสิบ่ได้กั้นไว้แล้วถนน โอ้ซอยน่ะเพิ่นคือเข้าไปหลายแต่ว่าทุกคน เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนเนาะคนคิดดูว่าจะข้ามทางไปแต่ก็ เพิ่นเปิดเพลงยันแบบ ติดลิขสิทธิ์นะ ก็เลยต้องฟ้าวยางมา โอ้รถตุกๆเพิ่น งามอีหลีรถตุกๆเพิ่น อ๋อถนนนี่ยาวไปถึงพู้นเลยเด้นักท่องเที่ยวเพิ่นนี่ เดี๋ยวสิพายางไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ว่า สิคนสิหลายส่ำใดนักท่องเที่ยวสิมาส่ำใดเนาะ อืม โอ้ขายดี การค้าการขายแถวนี่คือคืนมากเลยนะ อ๋อโธ่
ครับยี่สิบนาที
โอ้โห อ๋อทุกคน
หมึกย่างจ้าสั่งได้เลยจ้าไปดูก่อนได้เลยค่ะ
ร้านขายปลาหมึกยังขึ้นละขายดีก็ดอแท้นี่อ๋อ เกะกะได้แต่ยางเข้าไปนี่ โอ้โห ปลาหมึกเจ้าดังเนี่ยนี่ ทุกคน อ่า ร้านนี้คือร้านปลาหมึกเจ้าดังเนาะ ตามคิดว่านะ เพราะว่าเพิ่นมีอ่าป้ายพิมพ์ใส่เสื้อหยังอย่างดีแล้วก็ที่มี เพิ่นแจกอ่าบัตรคิว เป็นอ่าบัตรที่แบบว่า โชว์เมนูอาหารเนาะเป็น เรียนคิวรอประมาณสิบยี่สิบนาทีอยู่เด้นี่อ๋อ ทุกคนเอ้ย ขายดีขนาดจนกองจนพูนอยู่นะ อ๋อโธ่ ขายดีขนาดนี้ป้าสุดยอดเลยเด้นี่ โอ้เป็นกองป้านั่น ผู้หน่วยเลยอ๋อโธ่ ปลาหมึก ไป ย่างมาทางนี้ต่อเลยทุกคน โอ้ การท่องเที่ยวเพิ่นคนขี้ลือว่ายอมรับและก็คึกคืนมากเลย สำหรับอ่าถนนเยาวราชนี่ เพราะว่าเพิ่นสิ สองขอบข้างทางนี่เพิ่นสิแบบ กั้นอ่า เฮ็ดทางย่างเลยเนาะ ย่างที่แบบนักท่องเที่ยวแบบย่างเต็มมา สุดยอดเลยทุกคนเอ้ย โอ้โห ทุกคนคลิปนี้มานี่คนขี้ดื้อก็ สิได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวอ่า ถ่ายไปมันก็ คลิปมันจะยาวเกินไปมันจะอ่าบ่น่าเบิ่งเนาะ ก็สิถ่ายประมาณนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณอ่าที่เขามารับชมเด้อครับเด้อสุดท้ายนี่ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก กด Subscribe อ่าให้คนขี้ดื้อเด้อครับเด้อบ๊ายบาย